ไปพี่น้องไปหาไต่กบไต่เขียดกันเถอะเฮา หาไต่กบไต่เขียดกัน <laughs> เป็นจั่งใดน้อผู้ใดก็ได้หลังปีใหม่มา ดีบ่ครับชีวิตปีนี้ คิดว่าเดินต่อไปสิเป็นจั่งใดติ เอ้อ เมื่อยเด้ครับนี่ กำลังเปิด <coughs> สิว่าโอ้ <coughs> โอ้ย สิว่าโอก็บ่แม่นดอก มันงานเจ้าของก็เลยบอกว่าโอบ่ได้นะครับ ลุยงานอยู่ครับ ออเดอร์ท่าหลายนะครับ ออเดอร์ท่าคักนะครับ คนงานก็หายาก หายากเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง มันบ่แม่นว่าหายากดอก คนงานน่ะมันหาบ่ยากดอก แต่มันนั่นมาแล้วก็เฮ็ดบ่ไหว เฮ็ดบ่ไหว กินเหล้าเมายานะครับ โอ้ จักเป็นแนวใด มาแต่ละบักนี่ผมนี่ โอ้ย อึดอัดใจหลายนะครับ เขาว่าคนที่สิเป็นเจ้านายคนนี่มันต้องรู้จักปล่อยวางนะว่า มันปล่อยวางบ่ได้ดอกครับ คันเราปล่อยวางนี่ เรานี่เละนะครับ ความเดือดร้อน ความเสียหายมันสิมาถึงเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เงื่อนไขจั่งใดมันก็คือเงื่อนไขนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ การอยู่หลายหลายคนนะครับ มันก็ต้อง เขาเอิ้นหยังล่ะ กฎก็คือกฎ ระเบียบก็คือระเบียบนะครับ คันบ่เฮ็ดบ่รักษาบ่ปฏิบัติตามมันก็ คนหนึ่ง คนหนึ่งเกเร ซุมหนึ่งดี ถึงเวลาคนเกเรก็สิพาคนดีซวยไปนำนะครับ มันก็สิลามมาถึงเราพร้อมนะครับ หลายหลายอย่าง มันก็เลยจำเป็นกฎก็ต้องคือกฎครับ เฮ็ดผิดกฎต่อให้รู้ว่าเจ้าของสิเมื่อยสิล้าสินั่นมันก็ต้องยอมนะครับผม ต้องเด็ดขาดนะครับ ยอม ยอมนะครับ คนเรายอม เรายอมได้เป็นบางเรื่องนะครับ แต่สิ่งใดที่สิเฮ็ดให้เราลำบากแล้วก็สิเฮ็ดให้เกิดการ เขาเอิ้นหยัง เฮ็ดให้มันเสียหาย เกิดความเสียหายนะครับ ต่อสิ่งที่เราก่อร่างสร้างมาแบบยากเย็นนะครับ กว่าสิมาถึงมื้อนี้ โอ้ย เริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับ มันลำบาก มันนั่นนะครับ แล้วก็การที่เราสิให้คนเข้ามาเฮ็ดงานมาร่วมงานกับเราเนี่ย คันเราบ่มีกฎมีระเบียบบ่เคร่งครัดในกฎในระเบียบนะครับ มันก็อยู่ยากนะครับผม
นึกว่าคุยยูทูบ
นะ แล้วก็นี่แหละครับ มันเป็นเหตุผลว่าเป็นหยัง เฮาถึงช่วงมีคนงานหลายก็มีนะครับ เจอคนดี เจอคนเอาการเอางานนะครับ ก็ ก็เป็นโชคดีของเฮาไปนะครับ แต่คนดีๆเขาก็อยู่นำเฮาบ่ค่อยได้นะครับ ก็ ก็ต้องทำใจเด้อครับผม นะครับ ให้เฮาว่ามื้อนี้เฮาลำบาก ก็ยังบ่สู้มื้อแรกที่เฮาเริ่มต้นนะครับ มื้อแรกที่เฮาเริ่มต้นมันลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญกว่านี้หลายนะครับผม ผมจึงเป็นคนที่แบบบ่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ มันสิยอมได้จั่งใด เฮาเดินมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับผม นะครับ งาน งานเฮาเกิดเดินมาไกลแล้วนะครับ ผมบ่ได้ย้านดอกครับ คันมื้อหนึ่งมันสิเกิดอิหยังขึ้น หรือผมสิเลิก หรือผมสิทำเลิกเฮ็ด ผมบ่ได้ย้านผู้ใดมาว่ากูว่าแล้วมันสิไปบ่รอด ผมบ่สะออนดอกครับแนวจั่งซั้นนะครับ เพียงแต่ว่าผมอาจสิเพียงพอแล้ว ผมหยุดแล้ว ผมเมื่อยแล้วนะครับ นั่นน่ะคือเป้าหมายของผมที่ตั้งไว้แล้วจั่งซี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบ่ได้มาซีเรียสอิหยังนำเรื่องราวเหล่านี้ปานใดนะครับ เฮ็ดไว้กองไว้ <coughs> นะครับ เต็มพู้นล่ะครับ กำลังเฮ็ดกำลังซีล ซุมนี้หัวแต่สิซีลแล้ว ซุมหัวแต่สิซีลแล้วก็ประมาณหกเจ็ดร้อยถุงนะครับ เดี๋ยวสิมาเก็บสีเขียวนี่อีกให้มันแล้วนะครับ เฮ็ดสองคนนะครับ สู้ไปนะครับ ผมก็สู้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ซุคนนะครับ ปากก็ท้ออยู่แหละครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วคำว่าท้อมันก็เป็นแค่คำเว้านะครับ ความสำเร็จมันคือสิ่งที่เราโหยหาเนาะนะครับผม อย่าฟ้าวไปท้อ อย่าฟ้าวไปถอยมันนะครับผม โอ้ย คิดพ้อเนาะ คันแม่น โอ้ แม่นช่วงนี้กำลังเป็นวัยรุ่น แรงกำลังดีคือสิดีพี่น้องเนาะ เอ้า คนหลาย <laughs> หลายคนสิถามว่า เอ้า ใส่อั่นไฟคาดหัวสิไปไส บ่แม่นเดะครับ ข้างในมันไฟไปบ่ถึงเมื่อกี้นี่ ผมบ่ได้เสียบสปอตไลต์ ผมขี้คร้านไปเสียบเนาะ ผมก็เลยเอาไฟคาดหัวมาส่องซีลนะครับ สู้เอาเด้อพี่น้องเอ้ย สู้เอาอดทนเอานะครับผม เสียดายเนาะ อยากมีกำลัง บ่อยากเว้าสู่ผู้ใดฟังว่าตกมาปีนี้อายุหลายปานใดเนาะ <laughs> เออ เหนื่อยล้าเอาการเนาะพี่น้อง เมื่อยเมื่อยครับ เฒ่าแล้วเด้ เฒ่าแล้วเด้ อีกบ่กี่ปีก็สิ โอ้ บ่อยากเว้าสู่ฟังว่ะครับ อาย บ่ได้อายดอกหวา แต่ว่าหั้น โอ้ มันสิจั่งใดล่ะ มัน โอ้ คือฮอดเร็วแท้ จั่งซี้เนาะ นะครับ เอา สู้เป็นกำลังใจครับผม เดี๋ยวลุยงานต่อก่อน เหลืออีกประมาณสองร้อยถุงนะครับ ก็สิแล้ว ก็สิได้ไปหาแยกย้ายกันไปหาหลับหานอน แล้วก็มื้ออื่นลุยปั่นต่อนะครับ แล้วก็ลุยส่งนะครับผม เอา เป็นกำลังใจครับ ผู้ใดกำลังท้อถอย หรือผู้ใดที่รวยอยู่ก็แบ่งมาใช้แหน่เด้อครับเด้อ นะครับ ผมก็มีเป้าหมายผมอยู่นะครับ ผมก็สิสู้ตอนที่ผมมีกำลังเฮ็ดได้นี่ล่ะ พอสิเบิดกำลังผมก็สิถอยนะครับผม ถึงเวลาที่ผมสิต้องเริ่มพักผ่อน แล้วก็หาเฮ็ดงานอย่างอื่นที่มันบ่ เขาเอิ้นหยังวะ มันบ่กินแฮงเจ้าของแล้วนะครับผม ซุคนนะครับ บ๊ายบายเด้อครับ สู้ๆ นี่แหละครับ คนจนมือดำนะครับ มอมแมมนะครับผม มอมแมมไปเบิดนะครับ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วครับผม ปีนี้ก็เฒ่าแฮงแล้วนะครับ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจเด้อ